แล้วนะครับ ตามสัญญาครับวันนี้ก็จะมารีวิว Ronaldo R9 นะครับ ปี MC +5 นะ ตัวนี้ก็สุดจัดเลยนะ นี่เป็นไงท่านี้มายิงเข้าแบบสวยๆ ไปดู stat กันเลยดีกว่าของ MC นะ นี่นะก็เป็น stat ที่จะดีมากเลยนะสำหรับกองหน้านี่ 118 แข็งแกร่ง 115 นะก็ถือว่าแข็งแกร่งขึ้น 110 นี่ถือว่าแข็งแกร่งสำหรับผมเลยนะครับ รูปร่างมาตรฐานนะสูง 183 FP 24 น้ำหนัก 78 speed ต้นความเร็วเลี้ยงบอลก็คุมบอลจบสกอร์ ยืนตำแหน่งนี่ถือว่าดีขั้นสุดยอดเลยพอขึ้น 120 นะ ก็พลังแฝงที่แนะนำก็นี่เลยนะสำหรับกองหน้านะ แล้วก็พลังแฝงนี่ก็ดีเหมือนกันนะ นอกในกรอบเขตโทษนี่จะมีพลังในประสิทธิภาพในการยิงมากขึ้นนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีไว้ทำไมก็ดีนะ ปั่นโค้งได้ดีนะ ชอบเล่นคนเดียว skill move 6ดาวนะ ถนัด2เท้า ไปดูประวัติกันเลยเล่นที่ AC มิลานแล้วมาดริดอินเตอร์บาซ่านี่แกอยู่มาหมดเลยนะ ทีมที่มีอลีกันเนี่ยแกอยู่มาหมดเลย แต่คนเชียร์ก็ยังชอบในตัวแกนะ ถึงแกจะแบบอยู่ในทีมคู่อลีนะ แต่ก็เป็นแบบไม่ได้ย้ายไปแบบตรงๆนะ แบบมาบาซ่าก่อนนะ บาซ่าซื้อมาจาก PSV มาปุ๊บก็ย้ายไปอินเตอร์ปุ๊บแกฉลาดนะ แล้วก็ย้ายกลับมานี่เรอัลมาดริดแล้วแกก็ย้ายไปมิลานโอ้โหแล้วแกก็แขวนสตั๊ดกับทีมอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ stat คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ ราคาตอนนี้ปัจจุบัน 21,500 ล้านนะ ฮะขออภัยครับ 21,500 ล้านนะตอนนี้โอ้ดูหน้าแกดิโอ้ยเส้นเลือดเป่งเลย PMC นี่ถือว่าตอบโจทย์ ไปดูกันในเกมเลยดีกว่า ไปสำหรับเทคนิคนะ ถ้าใครขอนี่นะประมาณนี้นะเทคนิคผมประมาณนี้นะ เทคนิคนักเตะก็ประมาณนี้นะ รูปแบบก็แผนนี้เลยนะ ผมใช้นะ ผมจัดตามที่ผมชอบอะเกมแรกก็เจอกับฟูอาร์เซนอลถ้าว่างคลิปต่อไปผมก็จะมารีวิวกวาเดอล่านะ ไม่ต้องห่วงตำนานถ้าผมมีตัวไหนผมจะมารีวิวให้หมดเลยนะเท่าที่ผมจะรีวิวได้นะก็โรนัลโดนะยังไม่มีมาในเป็นปีไอคอนยังไม่มีนะ ถ้ามีเนี่ยไม่เหลือแน่นอนประมาณแสนกว่าล้านนะผมแนะนำเลยน่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้เขาบอกว่ามีข่าวอีโต้จะเข้ามานะ ผมชอบนะอีโต้ส่วนตัวเลย อีโต้นี่เป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลย ปะเนี่ยครับ พอตั้งแบบให้มันไม่ลงมามันก็จะไม่ลงมาเอาบอลนะ มันเป็นกองหน้าที่แบบยืนรอบอล R9 โอ้โหนี่ความแข็งเลี้ยงโอ้โหหลบไป ม้วนไม่ทันโอ้โหช้าไปหน่อยนะแต่ว่ามันมีความคล่องในการแบบเลี้ยงนะ ตีบวกท้ายคลิปมีแน่นอนบวก8เมื่อคลิปที่แล้วเราเพิ่งตีบวก7ปิดไปนะไม่ต้องห่วงครับท่านผู้ชมผมจะตีให้ท่านผู้ชมดูนะครับการตีบวก8ให้ติดนะมันเป็นยังไง ไปโยนครับ โยฮันครับ R9 โอ้โหดูช็อตการยิงของ R9 ครับ โอ้โห ไม่ได้เข้าเฉยเป็นไปได้ไงรอดูจังหวะครับรอดูจังหวะของ R9 เห็นแล้วครับลูกนี้หักขวามา เอาบอลขึ้นมา ม้วน หลบมา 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 หลบมาสวย หลบมาเข้ามายิงโคตรสวยลูกนี้ โคตรจะเอาอะครับ โคตรจะเก่งลูกนี้แบบผิวสวยเหนือสายน้ำ นี่บอลข้ามหนึ่งจังหวะ ดึงบอลหนีหนึ่งจังหวะ จ่าย โรนัลโดเห็นช่องแล้วปั่นลูกนี้โคตรสวย มาดิครับการประสานงานของ 2R จากบราซิลโคตรจะสวยตีเสมอมาได้ จังหวะนี้ไงรอ ส่งให้อิบราส่งให้R9หลุดอีกแล้วลูกนี้ยังไง ลูกนี้ยังไง เต้นทานกกระเรียนเป็นไงล่ะครับบอกแล้วครับ R9 ถ้าเล่นเข้ามือก็โหดแต่นัดที่แล้วอย่าไปนับมันบัตโท โคตรจะกาก หมดครึ่งแรก อิบรา หนีดบอลข้ามมาหนึ่งทีแดะมาแตะมาสวยๆ ปั่นข้างซ้ายติดหัวไอ้บ้าเออ กัวดิโออ้าวโรนัลดินโญ่เปิดมาให้กัวดิโอล่าโอ้ สวย เห็นR9แล้วน่าจะได้นะน่าจะได้นะ โอ้โหดูความแข็งและจบสกอร์โอ้โห ความแข็งR9นะเบียดแยกโคตรจะเถื่อน ปะเทอ โคตรเอาการยิงนี่ยังได้ทุกรูปแบบ ไปละR9อีกรอบหนึ่ง ส่งไปก่อนให้กับโรนัลโญในการทำทางให้R9เห็นช่องมาแบบนี้แล้วก็จบสกอร์โคตรสวยได้ทั้งซ้ายทั้งขวานี่เป็นอะไรที่ดีครบเครื่องเรื่องกองหน้าลิงพันกันไปหมดโอ้โหท่านผู้ชมแม่งยิงโคตรจะเถื่อน ยังไง ปานโอ้โหซิกแซกซิกแซกกัน โอ้โหมาหนึ่ง ปั่นจังหวะนี้เลยละกันโอ้โหลูกมันคงโครมแต่ไม่เป็นประตู ดี จังหวะนี้ยังไง เอา R9 หลุดโอ้โหการหาช่องของ R9 ครับ โอ้โห จะเล่นท่าลาโบน่าเป็นไงนะครับ แม่ประตูเขาดักทันปะโถเอ้ย ไม่เป็นไร โอ้โหการผ่านบอลแบบสวยๆโอ้โหอิบราเป็นตัวที่จ่ายบอลแย่มากนะ นายผลิตสกอร์ครับอย่างต่อเนื่อง ตกใจคนดูไปเถอะ โรนัลโดหลบไปโรนัลโดไป R9 มาแล้วจ้าแหวกมาแหวกช่องนี้มาโอ้เกือบหล่อแล้วเมื่อกี้ ปั่นเหมือนแบบไม่ให้แบบพักบอลเล่นนะอ้าว กุสมันเดมเบลี่ ส่งให้อิบราเห็นช่องยิงแบบนี้โคตรจะสวยดีใจทานลูนี่ ประตูไม่ใช่ลิเวอร์พูล ประตูมันของไลซิก ทีมชาติบัลแกเรีย แต่ผมไม่รู้จักชื่ออะไรกรุณาคอมเมนต์ด้วยครับ โอ้ยจะดีบบอล ติดตัวฟาวไปดิฟาบิโยมึงเอาไข่กระแทกไข่ได้ไงวะ ไอ้บ้า ส่งให้กับโรนัลดินโญ่ปั่นโค้งๆลูกนี้ยังไง อ้าวโรนัลโญ่ เห็น อานายปั่นโค้งคู่เซฟ เพิ่งตีบวกมาใหม่ไถไรกว่าเดิมหม่งดีนะแต่ไม่เข้าโลฮังครับโยฮังครับ โยฮังครับอ้าวเขาเปิดช่องให้เรานี่ เขาเปิดช่องให้เรานี่ เขาเปิดช่องให้เรานี่ เขาเปิดช่องโอ้โห มังขอคุมโกอาจารย์มาจาน เปิดเลยครับ นายโอ้โหโมกเสาแรกไม่เข้าได้ไง โยฮันครับ นายปั่นแบบโคตรสวยหูยดีใจท่ากริสมันปั่นแบบเครื่อง เป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้ทุกรูปแบบ โคตรจะดี ยืนนิ่งๆก็จบสกอร์ได้เป็นไปได้ยังไงไหมล่ะ อย่างนี้ยังไง ไป นาย โอ้ล้มโอ้วิ่งตามอะไรแล้วล้มปะเทอ เอาส่งให้อิบราทำไมโอ้โหอิบรา กวาดิโอลาดักอย่างดี ส่งให้กับ R9 จบสกอร์ฮูพี่กลับมาชนะ โคตร super sub R9 ยืนถูกที่ถูกเวลาชิบหายแนะนำเลยตัวนี้ 21,000 ล้านเป็นแค่เศษตีน เศษตังหลังตู้คิดว่าอย่างนั้นเธอเอาออกจากเกมเลยครับไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าออกจากเกมเฉย มาเริ่มเกมกันเลย กับการรีวิว R9 แหวก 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 แหวกแล้วมาจบสกอร์แต่ไม่ได้โอ้โหอิบรายิงทีมครูเซฟ พยายามหลบพยายามหลีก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 เข้ามาปั่นลูกนี้โคตรงาม โคตรงาม โคตรจะเอา R9 ตัวนี้ถ้าซื้อมาคิดว่าเป็นเศษเงินหลังตู้แล้วกันนะครับอย่าไปคิดว่ามันแพง <laughs> หรือว่าจะตีก็ได้ตีแต่ว่าอะไรแพงกว่าการตี เอ้ยอะไรแพงกว่าซื้ออีกนะ แนะนำให้ซื้อดีกว่า อะไรฝั่งเขาปีฮอตก็แนะนำนะที่เขาใช้อะ ที่เขาใช้ฝั่งตรงข้ามนั้นเขาใช้ปีฮอตนะครับแนะนำบวก5บวก6อะไรอย่างงี้ ตังค์ไม่พอมันถูกกันแบบ 3-4 เท่าเลย แต่ถ้าใครแบบใจรักจริงๆก็จัดเลยอย่าไปรีรออย่าไปรอรี R9 นี่เป็นตัวที่ต้อง พักบอลให้เพื่อนนะต้องแบบส่งบอลให้เพื่อนแบบให้เพื่อนแบบสร้างสรรค์เกมให้แกยิงนะไม่ใช่อะไรก็จบกันไปแล้วกับการรีวิวโดร R9 นะเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมทีเดียวเลยนะก็ถ้าได้พลังแฝง2พลังนี้ก็ควรเก็บไว้นะมันดีมากก็สำหรับวันนี้ก็ มีการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับก็นี่ก็มีผลนะ พวกนี้มีผลหมดที่ว่าไปเล่นมาดูจากการที่เล่นมานี่เป็นตัวที่ปั่นดียืนตำแหน่งดีหาช่องดีแต่เป็นข้อเสียของมันก็คือต้องแบบต้องรอเพื่อนแบบ ตัดจังหวะมาให้ก่อนแบบเลี้ยงมาอย่างงี้ปึ๊บปึ๊บแล้วค่อยส่งให้มันแบบชิ่ง one two นะจะเป็นตัวที่ชิ่ง one two ดีมากนะ2ตัวหาตัวที่มันชิ่ง one two แนะนำเป็นโรนัลดินโญ่ว่าผมเล่นมาแล้วการันตีถ้ามันยืนคู่กับโรนัลดินโญ่ perfect แน่นอนครับ R9 ตัวนี้ จะแบบที่มันเก่งแล้วก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะถ้ายืนคู่กับตัวที่มันแบบเลี้ยงดีๆอย่างเนย์มาร์เลี้ยงดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำ ก็ ไปดูช่วงท้ายของคลิปกันเลยดีกว่าการตีบวก8นะที่เราตีกันค้างคาไปแล้วรอบที่แล้วคือบวก7นะ ก็ไปดูเลยดีกว่าไปการตีบวกจากลาของ TRIPPIE J นะก็จะจบคลิปนี้ไปด้วยการตีบวก 8ตัวนี้นะเราก็จะไปพึ่งสูตรกันหน่อยว่าจะมีสูตรไหมอ่ะผมก็จะตั้งสูตรเลยนะ ความสว่างนี่เต็มแม็กนะไม่ต้องห่วง ความคมชัดก็เต็มไปเลย ความชัดต้องต่ำดิครับต่ำให้มันขาวๆแบบนี้ หน้าจอเหรอ เสียงอะไรไม่ต้อง เสียงในสนามเอาออกไป เอฟเฟกต์อายุเสียงผู้ชมศูนย์เสียงผู้ชมแม่งแหกปากโวยวายทั้งอ่ะ เนี่ย ปิดเสียงเกมไปด้วยปิดเสียงเกมไปด้วย รู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้นะ คลิปต่อไปก็จะไม่ได้เสียงคนดูแล้วอ่ะผมจะลากับการ อันนี้เป็นนักเตะบาซ่านะ ก็ต้องตีด้วยนักเตะบาซ่านะ นี่แฟรงค์เดบลัวผมคิดอย่างนั้น และจะจบกันไปกับการตีบวกตัวนี้ครับ ตีคุณผู้ชมคิดว่าติดไหมกับสูตรนี้ผมว่ามันติดนะครับ เพราะว่าผมใช้กับการตีวอลรอนวานบิสซาก้านะ บวก 8 ครั้งแรกของ ID นี้ เพราะ ID นี้ยังไม่เคยตีบวก 8 ติดนะ ถ้าตัวนี้ตีติดก็จะเป็นแบบครั้งประวัติศาสตร์นะ ก็จะรอไงดี รอไงดี รอเขายิ้มไหมรอเขายิ้มไหม ดูฝั่งซ้ายนะ ไม่มีตัวละครเลยนะ แปลว่ามันติดแน่นอนและแสงของหน้าจอก็ขาวบลัวอะไรครับ ไปการตีบวก 8แตกนะท่านผู้ชมก็ ขอลากันไปด้วยการเจ็บใจครั้งนี้นะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ ผม TRIPPIE J อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง TRIPPIE J ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ TRIPPIE J ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ